ยูทูบ ช่อง มัชฌิมา แชนแนล ภูมิใจเสนอ มนุษย์ เสียงอ่านโดย วิสเดิม สตูดิโอ ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย มิได้จบ บ้างไปสู่ ปรภพ จบที่ไหน แล้วแต่บุญ แล้วแต่กรรม ชักนำไป สู่โลกใหม่ โอ้ชีวิต อนิจจัง บ้างนรก บ้างก็สัตว์ เดรัจฉาน คงอีกนาน เป็นมนุษย์ สุดวิสัย หลายล้าน ล้านปี กว่าจะถึง ซึ่งเส้นชัย เกิดศาสดา พระองค์ใหม่ ถึงได้เป็น ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักชม นักฟัง ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม รับฟัง ยูทูบ ช่อง มัชฌิมา แชนแนล ครับ สำหรับคลิปนี้ ว่าโดยเรื่อง ความเป็นไปได้ยาก คือ การเกิดเป็นมนุษย์ อิงจาก พุทธวจนะ ฉบับที่สิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด การเกิดเป็นมนุษย์ เป็นไปได้ยาก ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จะสำคัญ ความข้อนี้ ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่ง ที่เราช้อนขึ้น ด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนั้น ข้างไหน จะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ ผู้เจริญ มหาปฐพี นั่นแหละ เป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ช้อน ขึ้นด้วยปลาย หน้าขานี้ เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้น เมื่อนำเข้าไปเทียบ กับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึง ซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึง ซึ่งส่วนเสี้ยว ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ ฉันใด อุปไมย ก็ฉันนั้น สัตว์ที่ จุติจาก เปรตวิสัยไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มีมากกว่า โดยแท้ ข้อนั้น เพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้น เพราะความที่สัตว์เหล่านั้น ไม่เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สี่อย่างคือ อริยสัจ คือทุกข์ อริยสัจ คือเหตุให้เกิดขึ้น แห่งทุกข์ อริยสัจ คือความดับ ไม่เหลือ แห่งทุกข์ อริยสัจ คือ ทางดำเนิน ให้ถึงความดับ ไม่เหลือ แห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบ โยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้น แห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือ แห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ทางดำเนิน ให้ถึง ความดับไม่เหลือ แห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จะสำคัญ ความข้อนี้ ว่าอย่างไรบ้าง ฝุ่นนิดหนึ่ง ที่เราช้อนขึ้น ด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนั้น ข้างใน จะมากกว่ากัน ภิกษุตอบว่า ข้าแต่พระองค์ ผู้เจริญ มหาปฐพีนั้นแหละ เป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ช้อนขึ้น ด้วยปลายพระนขานี้ เป็นของมีประมาณ น้อยกว่า ฝุ่นนั้น เมื่อนำเข้าไปเทียบ กับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึง ซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึง แม้ซึ่งส่วนเสี้ยว ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ ฉันใด อุปไมย ก็ฉันนั้น สัตว์ที่ จุติจากเปรตวิสัย ไปแล้ว จะกลับไปเกิด ในหมู่เทวดา มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติ จากเปรตวิสัยไปแล้ว กลับไปเกิด ในนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มีมากกว่า โดยแท้ ภิกษุถาม ข้อนั้น เพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้น เพราะความที่สัตว์ เหล่านั้น ไม่เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นอย่างไรเล่า พระพุทธองค์ บอก สี่คือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือ แห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้ เธอพึง ประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุความดับไม่เหลือ แห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือ แห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ขอจบคลิป เอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตาม คลิปตอนต่อไป ในเรื่อง มนุษย์ ตอน เหตุให้ทุกขติปรากฏ โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้รับชม ก่อนใครๆ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ชม ผู้ฟัง ทุกๆท่าน มีความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ถ้าเป็นไป ในทาง ที่ถูกที่ควร ขอสิ่งเหล่านั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จ ในทุกๆประการ เทอญ ขอกราบสวัสดี